เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับโปรเจกต์สร้างห้องทำงานในฝันใน อี พี ที่ เก้า อี พี นี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนของโครงสร้าง ก็มาเริ่มตั้งเสากันก่อนเลยครับ โดยเสาที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องขนาด ห้า นิ้วคูณ ห้า นิ้ว แล้วก็ความหนาประมาณ สองจุดห้า มิลลิเมตร เป็นเหล็กกล่องชุบกัลวาไนซ์นะครับ โดยที่เหล็กหนึ่งเส้นเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่ หก เมตรอยู่แล้ว ผมก็จะมาตัดแบ่งออกเป็น สอง ท่อน โดยท่อนหนึ่งนะครับจะมีความยาวที่ สาม เมตร สามสิบห้า เซน แล้วก็จะเหลืออีกท่อนหนึ่งนะครับความยาวอยู่ที่ สอง เมตร หกสิบห้า เซน เท่ากับว่าเหล็กหนึ่งเส้นเนี่ยผมจะตัดแบ่งออกเป็นเสาได้ทั้งหมด สอง ต้น โดยที่เสาต้นหน้านะครับจะมีความยาวที่ สาม เมตร สามสิบห้า เซน แล้วก็เสาต้นหลังจะมีความยาวที่ สอง เมตร หกสิบห้า เซนครับ เท่ากับว่าเหล็กหนึ่งเส้นเนี่ยเราจะตัดแบ่งออกมาเป็นเสาได้ทั้งหมด สอง ต้น ก็คือต้นหน้ากับต้นหลัง แล้วก็ไม่เหลือเศษเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องขนาด ห้า นิ้วคูณ ห้า นิ้วทั้งหมด สาม เส้น เราก็จะตัดแบ่งออกมาเป็นเสาได้ทั้งหมด หก ต้นพอดีเลยครับ แล้วก็เหล็กกล่องขนาด ห้า นิ้วคูณ ห้า นิ้วตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา หนึ่ง เส้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ผมใช้ทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ก็ใช้เงินไปทั้งหมด สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับ แล้วก็จะมีเหล็กกล่องขนาด หนึ่งคูณสอง นิ้วนะครับ ความหนา หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมจะใช้ทำเป็นแปยิงหลังคาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะเอามาทำเป็นเหล็กค้ำยันเสาก่อนนะครับ ก็เลยซื้อมาก่อน สิบสอง เส้น ราคาเส้นละ สองร้อย บาท สิบสอง เส้น สองพันสี่ร้อย บาท เท่ากับว่าในวันนี้เนี่ยผมใช้เงินไป หกพันสองร้อยสี่สิบ บาทครับ ในคราวนี้เนี่ยเรามาหาระยะตั้งเสาที่แผ่นเพจกันนะครับ โดยผมจะวัดจากขอบของแผ่นเพจเนี่ยเข้ามาข้างละ หนึ่ง นิ้วครึ่งครับ โดยที่แผ่นเพจที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นขนาด แปดคูณแปด นิ้ว แต่ว่าเสาที่เราใช้จะเป็นขนาด ห้าคูณห้า นิ้ว ก็จะเหลือข้างละ หนึ่ง นิ้วครึ่งแบบนี้ครับ เราเลยสามารถวัดระยะแล้วก็ขีดเส้นแบบนี้ได้เลย เพราะว่าเจ้าแผ่นเพจพวกนี้เนี่ยผมได้หา center หาฉากนะครับ ปรับระดับน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วทุกแผ่นก่อนเทปูนครับ ผมก็เลยสามารถขีดหาระยะในการตั้งเสากับแผ่นเพจแบบนี้ได้เลยครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ ผมก็จะใช้เลเซอร์เนี่ยมาวัดยิงอีกทีนึงครับ ว่าเส้นทุกเส้นที่เราขีดเอาไว้เนี่ยได้มุมได้ฉากกันจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้าได้มุมได้ฉากตามที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็สามารถตั้งเสาก็ได้เลยครับ แล้ววิธีในการตั้งเสาด้วยตัวคนเดียว ผมก็จะยกเสาขึ้นมาวางไว้ด้านบนของแผ่นเพจแบบนี้ครับ แล้วก็จะเล็งตีนเสาเนี่ยให้ตรงกับเส้นที่เราได้ขีดเอาไว้ด้านบนของแผ่นเพจ จะต้องให้ตรงกันทั้งสองด้านนะครับ เสาของเราเนี่ยจะได้ฉากครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเชื่อมแต้มเอาไว้ที่มุมของเสานะครับ จะเชื่อมมุมใดก็ได้ แต่ว่าจะต้องเชื่อมเอาไว้แค่มุมเดียวนะครับ เสาของเราเนี่ยจะได้ยังสามารถขยับได้ครับ และผมก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องขนาด สองคูณหนึ่ง นิ้วที่เราจะเอามาทำเป็นแปนี่แหละครับ มาค้ำยันเสาเอาไว้ก่อน โดยที่ปลายด้านหนึ่งที่ติดกับเสาเนี่ยจะใช้เป็น F-clamp ในการจับยึดเอาไว้ก่อนครับ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งก็จะหาเส้นเหล็กมาตอกเป็นหลักลงดินเอาไว้เลยครับ แล้วเราก็จะเชื่อมเจ้าเหล็กกล่องตัวนี้ติดกับหลัก โดยในการเชื่อมเนี่ยเราก็จะเชื่อมแต้มเอาไว้แค่แต้มเดียวเหมือนกันครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เราต้องถอดเอาไปทำเป็นเหล็กแปด้านบนอีกนะครับ เวลาเราถอดเนี่ยจะได้ถอดได้ง่าย ไม่ต้องเจียไม่ต้องตัดให้เสียเวลาครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งของเสาเนี่ยก็ใช้เหล็กกล่องขนาดเดียวกันเลยครับ มาค้ำยันเอาไว้ ซึ่งเสาหนึ่งต้นเนี่ยใช้เหล็กค้ำยันทั้งหมดสองเส้น ด้านบนใช้ F-clamp จับเอาไว้ก่อนนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราก็จะมาเชื่อมติดไว้กับแผ่นเพจที่อยู่ตรงกลางครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเชื่อมติดกับแผ่นเพจได้เลย ไม่ต้องตอกหลักแล้วนะครับ แต่ว่าในการเชื่อมเนี่ยก็แต้มเอาไว้แค่เพียงจุดเดียวเหมือนกันครับ แล้วก็เหล็กกล่องเนี่ยต้องขยับมาให้ชิดขอบด้านข้างของแผ่นเพจเลยนะครับ เพราะว่าตัวแผ่นเพจของเราเนี่ยขนาด แปด นิ้ว แต่ว่าเสาของเรา ห้า นิ้ว เวลาเราเชื่อมเสาเนี่ยเสาต้องขยับเข้าไปอีกประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง ซึ่งยังไงเนี่ยเสาก็ไม่ติดเจ้าตัวค้ำยันตัวนี้อยู่แล้วครับ เราเลยสามารถเอามาเชื่อมฝากไว้ตรงนี้ได้เลยครับ ในคราวนี้เรามาดูวิธีในการตั้งเสาให้ได้ระดับน้ำหรือว่าได้ดิ่งกันครับ โดยที่ผมจะใช้เป็นระดับน้ำนะครับในการวัดแบบคร่าวๆก่อนครับ โดยที่ให้ระดับน้ำเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราใช้เป็น F-clamp ในการจับยึดเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เราเลยสามารถคลาย F-clamp ออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ปรับเสาให้ได้ระดับน้ำแล้วค่อยล็อกให้แน่นอีกทีนึงครับ เราก็จะค่อยๆ ปรับตั้งแบบนี้ไปทีละด้านนะครับ ซึ่งการทำงานคนเดียวเนี่ยก็อาจจะยากช้า หรืออาจจะต้องขึ้นลงบันไดหลายรอบหน่อย แต่ว่าเราก็ยังสามารถจะตั้งเสาต้นใหญ่ๆแบบนี้ด้วยตัวคนเดียวได้อยู่เหมือนกันครับ แล้วพอเราตั้งระดับน้ำด้านบนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เสาที่ตั้งตรงแบบนี้เลยครับ มาลองเช็คด้านล่างดูนะครับ ระดับน้ำที่ได้เนี่ยก็คือตรงอยู่ตรงกลางเลยครับ ก็จะได้เหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่จบครับ เราจะต้องมาวัดละเอียดกันอีกทีนึง โดยใช้เป็นดิ่งแม่เหล็กในการจับยึดเอาไว้กับเสาด้านบน แล้วก็ปล่อยลูกดิ่งลงมาด้านล่างครับ แล้วก็จะใช้เป็นตลับเมตรนะครับ วัดชนกับเสาออกมาจนถึงเส้นเอ็นของดิ่งครับ เราจะต้องจำตัวเลขตรงนี้ไว้นะครับ ว่าเราวัดได้เท่าไหร่ แล้วก็ลงมาวัดด้านล่างครับ เส้นเอ็นด้านบนกับด้านล่างเนี่ยจะต้องมีระยะห่างจากเสาเท่ากันครับ เสาของเราถึงจะเรียกว่าตั้งตรง ได้ดิ่ง ได้ฉากแบบเป๊ะๆเลยครับ และพอเราตั้งเสาตรงได้เป็นที่พอใจแล้วเนี่ยผมก็จะเชื่อมเหล็กค้ำยันติดกับเสาเอาไว้เลยครับ ก็จะเป็นการล็อกเสาเอาไว้ไม่ให้เสาขยับแล้ว เราก็จะแต้มติดเอาไว้ด้านใดด้านหนึ่ง อย่าเชื่อมสองด้านนะครับ เพราะเวลาเราออกเนี่ยเราจะได้สามารถบิดออกได้เลย ไม่ต้องเจียไม่ต้องตัดให้เสียเวลาครับ และพอเราเชื่อมล็อกด้านบนเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมาเชื่อมแต้มตามมุมของเสาที่เหลืออีกสามมุมครับ ให้ครบทั้งสี่มุม เสาของเราเนี่ยจะได้เชื่อมติดแน่น ไม่ขยับไปไหนครับ แต่ว่าผมก็จะเชื่อมแต้มติดเอาไว้แบบนี้แค่สี่มุมนะครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อมเต็มไม่ได้เชื่อมแข็งครับ เผื่อว่าเราจะต้องแก้ไขหรือว่าจะต้องขยับตรงไหนเนี่ยจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นครับ และเราก็จะไล่ตั้งเสาแบบนี้เนี่ยให้ครบทั้งหกต้นเลยครับ ซึ่งวิธีในการตั้งเสาแบบนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับเสาทุกต้น แล้วก็จะใช้เหล็กค้ำยันทั้งหมดสองเส้นต่อเสาหนึ่งต้นเหมือนกันเลยครับ ในคราวนี้นะครับเรามาลองฟังว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ความสูงของเสาแบบนี้นะครับ อย่างเสาหน้าผมใช้ความสูงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร แล้วก็เสาด้านหลังผมใช้ความสูงอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เหล็กหนึ่งเส้นนะครับเขาจะมีความยาวอยู่ที่ หกร้อยเซนติเมตร พอเราตัดความยาวอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรแล้วเนี่ย เขาก็จะเหลือความยาวอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เท่ากับว่าเหล็กหนึ่งเส้น เราจะได้เสาทั้งหมดสองต้น โดยที่ไม่เหลือเศษทิ้งเลยครับ ตรงนี้เนี่ยครับเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกใช้ความสูงเท่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราตัดครึ่งเลยแบบความยาว สาม เมตร สาม เมตรเท่ากันเลยแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ที่ผมคิดนะครับบ้านทรงโมเดิร์นหรือว่าบ้านทรงหมาแหงนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตัดเท่ากันเลยนะครับ เราก็จะต้องมาต่อดั้งด้านหน้าอีกนะครับให้มีความสูงขึ้นไปอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าเราก็จะสิ้นเปลืองตรงนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดความยาวไม่เท่ากันแบบที่ผมทำเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องมาต่อดั้งด้านหน้า เพราะเราสามารถใช้ความสูงของเสาที่แตกต่างกันเนี่ยทำเป็น slope หรือว่าเป็นมุมเป็นองศาของหลังคาตามที่ต้องการได้เลยครับ อย่างของผมด้านหน้าสูง สามร้ ร้อยสามสิบห้า ด้านหลังสูง สองร้อยหกสิบห้า เท่ากับว่าเสาสองต้นนี้มีความสูงที่แตกต่างกันอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนครับ ระยะห่างของเสาของผมเนี่ยอยู่ที่ ห้า เมตร ผมได้คำนวณออกมานะครับ หลังคาของผมเนี่ยจะมีมุมเอียงอยู่ที่ประมาณ แปด องศาครับ และเท่าที่ผมได้หาข้อมูลนะครับสำหรับบ้านทรงโมเดิร์นที่มุงด้วยหลังคาเมทัลชีตขั้นต่ำเลยนะครับ มุมเอียงเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ ห้า องศา แต่ถ้าจะให้เป็นมุมที่เหมาะเลยก็อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ องศาครับ แต่ผมเลือกใช้เป็น แปด องศาเนี่ยเพราะผมมองว่าเป็นมุมที่กำลังสวยเลยครับ ส่วนความลาดชันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือจะมีการไหลลงนะครับอยู่ที่ สิบสี่ เซนต่อระยะห่าง หนึ่ง เมตรครับ เพื่อนๆสามารถใช้สูตรนี้ในการคำนวณพื้นที่ของเพื่อนๆได้เลยครับ ก็คือว่าเราจะเอา สิบสี่ นะครับคูณด้วยระยะห่างของเสาตามที่เพื่อนๆต้องการเลยครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างของผมเนี่ยเอา สิบสี่ คูณ ห้า ก็จะได้ออกมาเป็น เจ็ดสิบ อันนี้คือระยะความสูงของเสาที่แตกต่างกันครับ เท่ากับว่าเสาต้นหน้ากับต้นหลังของผมเนี่ยจะต้องมีความสูงที่แตกต่างกันอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซน หลังคาของผมถึงจะมีมุมอยู่ที่ แปด องศาแบบนี้ครับ และพอเราตั้งเสาครบทั้งสี่มุมแล้วนะครับ เสาต้นกลางเนี่ยผมก็จะมาวัดระยะห่างของเสาทั้งสองต้นเพื่อหากึ่งกลางเพื่อความชัวร์อีกทีนึงครับ พอเราได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งเสาได้เลยครับ โดยระยะหน้าเสาเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยทั้งสามต้นนะครับ เพราะว่าเราวัดจากแผ่นเพจเนี่ยเข้ามาอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่ง หน้าเสาก็จะเสมอกันเลยครับ แต่ว่ากึ่งกลางเนี่ยตอนที่เราติดตั้งเสาอาจจะมีการผิดเพี้ยนบ้างนะครับ ก็เลยวัดหาระยะกึ่งกลางอีกทีนึง คราวนี้เนี่ยเราก็จะได้เสากลางที่อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีแบบนี้เลยครับ
อย่างนี้คือนายช่างเล็ก ไม่ได้เป็นช่างใหญ่ แต่ผมตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มฝีมือเท่าที่ไหวที่เห็นในคลิปทั้งหมดนี่แหละแบงค์ตัวจริงคนนี้ไง
เพียงเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในการตั้งเสาด้วยตัวคนเดียวนะครับสำหรับเสาทั้งหกต้นใน อี พี นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและเสาที่ผมได้ตั้งเอาไว้เนี่ยก็ได้ดิ่งได้ฉากเลยนะครับเสาทั้งสามต้นเขาจะเรียงตัวกันแบบนี้ครับถ้าเรามองผ่านเสาต้นแรกเนี่ยจะไม่เห็นต้นอื่นเลยนะครับไม่มีต้นไหนโผล่ออกมาเลยครับเท่ากับว่าเสาทั้งสามต้นนี้จะเป็นหน้าที่ตรงกันทั้งหมดเลยครับแล้วก็ตรงตีนเสานะครับที่ผมได้แต้มเอาไว้แค่สี่มุมนะครับจะยังไม่ได้เชื่อมเต็มไม่ได้เชื่อมแข็งก็คือจะแต้มเอาไว้แค่สี่มุมแต่ว่าเสาของเราเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราขยับเราโยกยังไงคือเสาจะไม่ขยับแล้วนะครับเขาจะยึดติดอยู่กับที่ เพราะว่าเราจะมีตัวค้ำอยู่ด้านบนอีกสองตัวแบบนี้ครับ พอเราค้ำด้านบนเอาไว้นะครับ แต้มด้านล่างครบหมดแล้วเนี่ยเสาของเราจะตั้งตรงแล้วก็จะไม่มีทางขยับไปไหนแล้วครับ แต่หลังจากที่เราเชื่อมอาเสนะครับ หรือว่าเหล็กรัดหัวเสาครบหมดแล้วทั้งสี่ด้านเนี่ยเราถึงจะมาทำการเชื่อมเต็มหรือว่าเชื่อมแข็งที่ตีนเสาครับ แล้วค่อยมาถอดเจ้าตัวค้ำยันพวกนี้ออกอีกทีนึง แล้วก็ในส่วนของความสูงเสาด้านหน้านะครับที่ผมได้ตัดความสูงไว้ที่ สามร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรส่วนเสาด้านหลังตรงนี้นะครับผมตัดความสูงที่ สองร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ระยะของหลังคาผมเนี่ยจะมีมุมเอียงอยู่ที่ประมาณ แปด องศา ผมได้เอาเหล็กกล่องขนาด สอง นิ้วเนี่ยพาดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าระยะความเอียง แปด องศาเนี่ยก็จะเอียงประมาณนี้ ถือว่ากำลังสวยเลยครับ แล้วก็โปรเจกต์สร้างห้องทำงานในฝันด้วยตัวเอง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้า แล้วนะครับ ทำงานมาทั้งหมด ห้าสิบหก วัน ผมไม่ได้ทำงานทุกวันนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยผมใช้เงินไปทั้งหมด หกพันสองร้อยสี่สิบ บาท และทั้งโปรเจกต์นี้นะครับผ่านมาทั้งหมด ห้าสิบหก วันเนี่ยผมใช้เงินไปทั้งหมด สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ